คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
อนันทปัตถเยอิปติเทเทนะอปัตถยาอปติเทเทคือ มาครับผมก็รับสวัสดีสวัสดีเพื่อนก่อนขอลงก่อนดีกว่ามา มาเพื่อนครับมาอยู่ในแอดเหมือนเดิมคนเก่าคนเดิมนะครับผมหมายแรกก็ขอไหลไปที่ player ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะไปจนจนจนห้องนี้กำลังไหล นะน้องนะน้องน้อยนิดหนึ่งนะน้องนะนิดน้องนิดน้องนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งน้อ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 ยนะ มา จวดไปดิโอ้โหกูกี่แต้มวะนะมึงหกกูแปดเอาแปดหลังจวดเออ มังกรไหลจวดอนันตปัตตเยปฏิเทนะเทนะ เออ แจ่มโบโตจีนอะไหลไปเลยไหลไปเรื่อยครับเพื่อนครับ โอ้โหนิ่มนิ่มกันนะนิ่มคนเลยขี้กันวะ ไป กี่ไม้อะ ดูกี่ไม้น่ะแปดเก้าสิบหรอ ว่ามีสิบไม้ไหลอะมังกรมังกรตรงเนี้ยเอาดิ player ไปยังไงเปิดสองมาแล้วไงต่อเพิ่มมึงเจ็ดแต้มแล้วกูล่ะกูเจ็ดเสมอ <laughs> เสมอเสมอเสยเสมอไม่ตัดเอา player เหมือนเดิม ไปขวัญใจตัวเดิมครับ ถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะ ไม่มั่นใจนะเพื่อนครับเราก็ลงน้อยๆก่อนนะเขาไม่หลักตรงนี้เป็นเสมอไม่ตัดนะครับ เสมอไม้ตัดนะ ไม้ตัดไม้กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ดหนูไม่ชอบกินเผ็ดกินเผ็ดมาตั้งแต่เด็กอ้าวแล้วเว้ยเฮ้ย เปิดมาหกแล้วไงต่อหกกูป๊อกแปดเอาเสมออีก <laughs> เอ้ยไอ้สักกะลินตูดมึก โอ้โห เสมออีกเสย บ้าบอไปเหมือนเดิม อ่ะ player เหมือนเดิมครับสู้ สู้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 เว้ยนักสู้รับพลังข้าวเหนียวสู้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 เว้ย แปลกนะเพื่อนครับเสมอชอบออกซ้ำกันสองรอบนะแปลกชิบหาย ไปสี่สี่คู่อะไรหกแต้มมึงสามไม่กลัวหรอกอ่ะเรียบร้อยเป็นไงล่ะ player เออหางไหลกูบอกแล้วไหหลำเปิดจ้าตัว จ่าบัวจ่าบัวจ่าบัวสโมกวิกเดวิดี เออ มาเต้นหน่อยเพื่อนครับสนุปด็อกอะยึบยึบยึบไปที่ player ต่อเหมือนเดิม ไป ง่ายๆนิ่มๆอ่ะ ไหลไปไหลกว่าแบบจะตัดสแต็ก ซีแต่ แวบแจแวบแจแววเปิดมามีสิบแล้วไงต่อกูหกแต้มมึงแค่สามโกงเข้ามึงเอาเรียบร้อยมึงบอลแล้วแจมโบโตจีนกูบอเลิกเลยดีฟ้า โอเคไม่นะกำไรมาประมาณ สองพันวันนี้นะผมก็ฝากเบิร์ดกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งละกุ้งละกิ้งละกิ้งกล่องแก้วกันให้นาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่แล้วกันเด้อ bye bye ซาลามกะเตเซดามกะตอย